คือมีคนส่งคลิปมาให้นิวเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนพี่ฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งคลิปมาเป็นแบบขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยขอแต่งงานแล้วเหรอเราก็เลยรีบไลน์หาเนยเนยก็บอกเออก็งงเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยแบบไม่คิดเลยแค่ไปเที่ยวกันเฉยๆเขาบอกว่าช็อก ตื่นเต้น
อืม
ทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีใจค่ะเพิ่งคุยเมื่อวานซืนนะคะนางบอกว่าเดี๋ยวอาจจะปีหน้า
เออ อืม
นางก็อยากแต่งทะเล ความใฝ่ฝันนาง
อืม
ที่พร้อมจะมีลูกแล้วอยากมี
พร้อมมากค่อนข้างพร้อม
แอบมีไปไหว้พระหรือขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขอ <laughs> กังวลไหมก็พยายามจะไม่กังวลค่ะเพราะเขาบอกว่าถ้ายิ่งกังวลเนี่ยมันจะยิ่งไม่มาพี่เพชรก็เอ้ยอย่าไปเครียดแต่นางก็ไปฝากอสุจิเรียบร้อย <laughs> ฝากน้ำเชื้อไปก่อนนิวอีกค่ะคือคุณหมอก็ให้ยามาทานนะคะยาอุ้ยหลายอย่างมาแล้วช่วงนี้นิวแบบเหมือนฉีดเร่งไข่ด้วย ก็จะต้องฉีดเองทุกวันเข็มยาวเท่านี้แล้วเข็มยาวเท่านี้เราไม่กล้าฉีดก็ให้พี่เพชรฉีดให้คือเราก็ไปตามวิธีขั้นตอนนะคะอย่างอันนี้ก็ฉีดอย่างนี้อาจจะติดโดยธรรมชาติก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้
ต้องใช้ระยะเวลานาน
ใช่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ